พี่ไม่คิดจะบอกลากันหน่อยหรอ
นี่ พี่ยังมีสิทธิ์บอกลาหนูอยู่เหรอ อย่างนั้นก็ได้ อย่านอนดึก ดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็อย่าให้ใครมาทำร้ายเลยนะ พี่รักหนูนะ
พี่ไม่เคยรักหนูจริงหรอ พี่เห็นแก่ตัว
ไม่อยากให้เรานั้นมาพบกันในตอนนี้ยังลบทันกับความสัมพันธ์ตอนนี้ที่เราสองคนยังไม่คบกันในตอนที่ฉันพบเธอกระต่ายก็ได้พบฉันความดีที่ฉันเคยทำไม่อาจมาเทียมหรือมาลบไม่อยากให้เรานั้นมาพบกันในตอนนี้ยังลบทันกับความสัมพันธ์ตอนนี้ที่เราสองคนยังไม่คบกันในตอนที่ฉันพบเธอกระต่ายก็ได้พบฉันความดีที่ฉันเคยทำไม่อาจมาเทียมหรือมาลบกัน
อ๋อเรามาต่างจังหวัด นอนคิดถึงตั้งแต่หว่างยันหลับ โทษทีที่เราต่างกันจัดระยะทางความรักเรามันห่างกันว่ะ เปิดเพลงเศร้าฟังแต่ Bruno mar ไม่มีหรอกรักแท้ตั้งแต่ดูโลกมา เรื่องแบบนี้เขาให้ดูโชคลางแต่ว่าความรักนี้ของกูแม่งโคตรบางเฮียเราแค่ตีหน้าเศร้า ความรักไหนมันจะมีค่าเท่า ความรักที่ต่างคนต่างจะเปลี่ยน ต้องแบบนี้สิถึงมีค่าเล่า เมื่อพบกันย่อมมีวันจากลา กูเลยเขียนเพลงนี้ออกผ่านปลายปากกา สักวันหนึ่งก็คิดถึงอาจมา แต่พอถึงวันนั้นคงไม่ดึงกลับมาเฮีย กอดได้ไหมก่อนที่จะไม่ได้ใช้ ความทุกข์ที่เธอให้ไว้สักวันต้องวางผมรู้ได้ไรหน้ากระจกหน้าตลก feeling ก็น่าจะหมด มันมักสวยงามเสมอก่อนที่ละครน้ำเน่าจะจบย่อรู้ว่าฟังตอนที่เธอมองหน้ากัน เธอยิ้มกับสิ่งง่ายๆ เธอรู้บ้างไหมมันโคตรน่าชัง น่าจะปลอบ ถ้าจะหลอก ก็รู้ว่าข้ากระจอก วันนี้ที่เหนื่อยมากๆ ไม่มีแล้วนะคนเข้าไปกอด
นั้นมาพบกันในตอนนี้ยังลบทันกับความสัมพันธ์ตอนนี้ที่เราสองคนยังไม่คบกันในตอนที่ฉันพบเธอกระต่ายก็ได้พบฉันความดีที่ฉันเคยทำไม่อาจมาเทียมหรือมาลบไม่อยากให้เรานั้นมาพบกันในตอนนี้ยังลบทันกับความสัมพันธ์ตอนนี้ที่เราสองคนยังไม่คบกันในตอนที่ฉันพบเธอกระต่ายก็ได้พบฉันความดีที่ฉันเคยทำไม่อาจมาเทียมหรือมาลบกัน
ย่อผมทราบแล้วล่ะ ว่าเธอจะค่อยๆหายไป ผมคิดถึงเธอชิบหายเลย แต่ไม่อยากเขียนจดหมายไป เธอทำได้ดีหรือเปล่า ในตอนที่รักสลายไป ผมรู้มันน่าตลกที่มาร้องขอในตอนที่สายไป ที่มันจบแบบนี้เพราะเราก็ต่างเข้าใจอีกอย่างอะถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บ แต่ต้องยอมรับว่ากูผิดบาปทำในสิ่งไม่ควรจะทำเธอบอกไม่อยู่กูไปดีกว่า อย่าไปจากผมได้ไหมคำขอสุดท้ายจากชายปีศาจว่าแต่เธอจะเกลียดกันไหมชายคนนี้เธอเกลียดมันไหมเสียงของเธอการเขียนของเธอผมรูปของเธอยังเก็บมันไว้ เพื่อให้เตือนใน memory ว่าทำไมพี่ไม่รังกันไว้เป็นผมคนเดียวก็ได้ ที่ต้องทนทุกข์และรักมันไว้
ไม่อยากให้เรานั้นมาพบกันในตอนนี้ยังลบทันกับความสัมพันธ์ตอนนี้ที่เราสองคนยังไม่คบกันในตอนที่ฉันพบเธอกระต่ายก็ได้พบฉันความดีที่ฉันเคยทำไม่อาจมาเทียมหรือมาลบไม่อยากให้เรานั้นมาพบกันในตอนนี้ยังลบทันกับความสัมพันธ์ตอนนี้ที่เราสองคนยังไม่คบกันในตอนที่ฉันพบเธอกระต่ายก็ได้พบฉันความดีที่ฉันเคยทำไม่อาจมาเทียมหรือมาลบกัน
ใช่ ผมยอมรับทุกอย่างเลย ผมมันเห็นแก่ตัว สุดท้ายมันจบยังไงรู้ไหม ก็เพราะผมเป็นแบบนี้ไง ก็เลยถูกทิ้งมาโดยตลอด